สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องบัสทัวร์บายโสเหล่นะครับวันนี้โสเหล่ก็อยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอปราสาทนะครับผมวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศที่บขสปราสาทนะครับผมอ่านะครับผมที่เห็นจอดอยู่นี้นะครับผมก็เป็นรถสองแถวนะครับผม อ่าสองแถวก็มีปราสาทกันตรวนนะครับสุรินทร์ปราสาทนะครับผมรถไปกาบเชิงก็มีนะครับอยู่ตรงนู้นนะครับผมก็มีรถไป กาบเชิงนะครับสุรินทร์ปราสาทกาบเชิงนะครับอันนี้อ๋อปราสาทกาบเชิงนะครับผม รถสองแถวปราสาทกาบเชิงก็มีนะครับผมแล้วก็ปราสาทแนงมุดนะครับผม เนี่ยครับปราสาทแนงมุดนะครับผม ปราสาทแนงมุดนะครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม อ่ารถสองแถวจอดให้บริการกันอยู่นะครับผม นี่ก็เป็นบริษัท อ่าที่ขายตั๋วช่องจำหน่ายตั๋วของบริษัทนครชัยแอร์นะครับผม นครชัยแอร์ตรงนู้นก็จะเป็นสมบัติทัวร์นะครับผมแล้วก็มี อ่า ตู้ขายตั๋วของบริษัทสวัสดีสุรินทร์นะครับผมสวัสดีสุรินทร์นะครับผม สวัสดีสุรินทร์นะครับผมอันนี้เป็นรถมุกดาหารระยองนะครับผม อ่านะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ บขสอำเภอปราสาทนะครับที่จอดอยู่นั่นก็เป็นรถสองแถวนะครับปราสาทโคกกลางปราสาทสระแก้วนะครับผม นี่ที่บรรยากาศที่บขสอำเภอปราสาทอันนี้ก็เป็นช่องจำหน่ายตั๋วของ บริษัทขนส่งจำกัดนะครับผมแล้วก็ใครจะไปโคราชก็มีที่จำหน่ายตั๋วเช่นกันนะครับผมอ่านะครับผมนี่ก็พาชมบรรยากาศนะครับผม นี่เป็นรถสองแถวนะครับเดินรถสองแถว ปราสาทโคกกลางนะครับผมปราสาทโคกกลางนะครับผม คลาสสิกมากๆเลยนะครับผม ปราสาทสระแก้วนะครับผม มีบรรยากาศที่บขส อำเภอปราสาทนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับวันแม่แห่งชาตินะครับผม เออเราลองมาดูนะครับ นี่นะครับผม ใครจะไปไหนก็นี่ได้เลยนะครับผม บขสอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม อ่ารถที่เข้ามานี่นะครับก็เป็นรถสายสองเจ็ดสี่สุรินทร์โคราชนะครับผม สุรินทร์โคราชนะครับผม สองเจ็ดสี่ใครจะไปโคราชนะครับก็ สามารถซื้อตั๋วได้ที่บขสอำเภอปราสาทได้เลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมบรรยากาศที่บขสอำเภอปราสาท รถโคราชนะครับผม รถโคราชนะครับผม สองจุดสี่โคราช นะครับผมมาแล้วนะครับผม ใครจะไปโคราชนะครับก็ซื้อตั๋วได้เลยนะครับผมสองจุดสี่นะครับ อันนี้สองแถวปราสาท สระแก้วนะครับผมปราสาทสระแก้วไปแล้วนะครับผม อ่านะครับผมไปแล้วนะครับผม อันนี้ไปบ้านมะเมียงนะครับผมสองแถวไปบ้าน มะเมียงใช่ไหม มะเมียงนะครับผมมะเมียง มะเมียงเพิ่งเคยได้ยินชื่อนะครับผมมะเมียง นะครับผม ปราสาทมะเมียง อันนี้ปราสาทโคกกลางนะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ที่บขสอำเภอปราสาทนะครับผม ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับผม คลาสสิกมากๆเลยนะครับ นะครับ บรรยากาศโดยรอบของบขสปราสาทนะครับผมก็ มีตลาดที่บขสด้วยนะครับผมมีตลาดที่บขสอำเภอปราสาทด้วยนะครับผม นี่นะก็เป็นตลาดที่บขสอำเภอปราสาทนะครับฝั่งทางนู้นนะครับผมนี่เดี๋ยวพาไป ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับผม บขสปราสาทนี้นี่คืออยู่ติดตลาดเลยก็ว่าได้เลยนะครับผมเดินออกมาไม่กี่ก้าวนะครับผม เนี่ยครับผมก็เป็นตลาดแล้วนะครับผม วันนี้คึกคักมากเลย กินแรง นะครับผม
แล้วไปถึงขอนแก่น
ขอนแก่นมาปราสาท มาปราสาท
แล้วไปไหนอีกทีนี้
อยู่นี่ เยอะไหมปราสาทเยอะไหมโคราช เงียบกริบ มีที่ไหน <laughs> มีที่ไหนเงียบเหมือนกันนะครับผม มีการทักทายพูดคุยกันนะครับผม วันแม่นะครับวันนี้วันแม่ก็ มีขายดอกไม้พวงมาลัยด้วยนะครับผมวันแม่วันนี้มีขายดอกไม้พวงมาลัยด้วยนะครับ
รถนี้เป็นตาขนมอเตอร์ไซค์ดีจังวะ
โอ้กว้างเลย
กว้างดีว่ะ
น่าคนจริงๆ เอามอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับผม เนี่ยจ้ะ นี่ก็เป็นตู้สวัสดีสุรินทร์นะครับผม นี่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับวันที่ สิบสอง สิงหาคมนะครับที่บขสอำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์นะครับก็พาเดินชมบรรยากาศชิลๆนะครับผมใครที่จะเดินทาง ไปเส้นไหนยังไงนะครับก็ติดต่อสอบถามข้อมูลได้เลยนะครับผมก็ ที่บขสปราสาทก็เป็นจุด อ่าระหว่างทาง นะครับ จุดระหว่างทางนะครับที่ ที่เป็นบขสระหว่างทาง นะครับผมก็ สามารถไปต่อรถได้หลายที่เหมือนกันนะครับผมก็ใครจะไปอุบลก็มาต่อรถที่นี่ก็ได้นะครับผมลงมาจากเส้นไหนก็มาต่อรถที่นี่ได้เหมือนกันนะครับผมมุกดาหารระยองก็ต่อรถที่นี่ได้เหมือนกันนะครับผม ที่บขสปราสาทก็ มีให้บริการเหมือนกันครับผม นะครับผมยังไงก็ โสเลก็มาอัปเดตบรรยากาศบขสอำเภอปราสาทวันที่ สิบสอง สิงหาคม ให้รับชมรับฟังกันนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับช่องบัสทัวร์บายโสเลนะครับก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบคลิปจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม